สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็จัดของอยู่พี่น้องเอ้ย
สิบห้าพัน <coughs> สิบห้าสามสิบ หกสิบ แพงละ
ตอนนี้ก็จัดของคือเก่าพี่น้อง
คอยเด้อคอยเด้อ
คอยเด้อมันสิแตกเด้อ อ้าว เพิ่นว่าเขาเอาของเพิ่น <laughs> ไออีเอาของมาคำเลยลูก ไออีเอาของหำแล้ว ทางบ้านเฮาสินิยมขายแต่ของไทยเด้อพี่น้อง ทางลาวเฮานี่นะ ร้านค้าใดก็ตาม ของไทยนี่สิมาที่หนึ่งเลย ของไทยที่หนึ่งในใจของคนลาวพี่น้องเอ้ย สินค้า ทุกประเภททุกอย่างสินำเข้าแต่ไทย ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
สาธุ โศกมันมาดีรวย
ถือว่าหลายสุดเลยพี่น้องเอ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์พู้นแหละเนาะ โพู้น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 
เย็นๆสิบห้า
ต้องไปเรียนหน่อยกินเฮ้ยสิบห้าบาทนะ
เนี่ย บ่ต้องใกล้ฮะบ่ต้องใกล้นะบ่นอนน้ำเจ้านะให้นะ
คืนเอ่ยมา <laughs> เมื่อคืนนี้บ่เห็นเอื้อย <laughs>
เออเลี้ยงไปใส่ อย่าหัวอย่าหัว
ตัวใด ยังได้ทงบนมีให้กับเกลา
เอาเอา น้องสิทับเอื้อยหรือเอื้อยสิทับน้อง เอา เอา
นี่ก็สิอยู่แล้วนะเครื่องดื่มแล้ว
ของไทยที่หนึ่งในใจของคนลาวพี่น้องเอ้ย สินค้าไทยก็มาเป็นอันดับหนึ่งคือกัน ขอบคุณทุกกำลังใจพ่อแม่พี่น้อง ว้าตุ
ย้อนยังผัดกล่องได้ย้อน
เขาบอกว่ากินใส่นี่
ลงแล้วก็ติดออก แต่ก็เอาเกี่ยวกับติดดี
ช่วงละเก้าบาทแล้ว
พี่ไหน
เราบอก
ค่าอยู่
มีบ้างลูกว่าแม่แก้วกินเออกินแล้ว
ตามลำไม่ใช่ ของโอเค
ตัวเจ้าอ่างอีกนะบ่เล่น
ขายเครื่องอะไร
เคี้ยวใหญ่ยังจะ ทำแยก นี่ดอก
อิหยัง
มันนี่ก็มีแต่แก๊สเป่า
อิหยังเคี้ยวใหญ่
จักคือยังบ่ฮู้อีกยังยังนี่กัน
บริการ
บ่นะ
เอากันดีละ
เดี๋ยวว่าสบาย
นี่แหละน้องเอ้ย
นะนะนะ
อยากเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะอยากเฮ็ดหยังอันนั้น
กล่องตัวในเป่าแล้วเอาพี่น้องไปผักเลยมา
ตาที่นี่
เฮ้ยกล่องเป่าแล้วเอามาเมียน้องพี่ลูกไปผัก
เป่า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 
เอาก็ต้องมีสั่งว่า
เอาไอ้เด้อ
จัดของกันชามสี่มือเลยพี่น้อง โอ้ลูกสาวข่อยบ่วีของผม
ไว้แส่ไว้แส่ตู้แส่
โอ้ บ่วีของผม
บ่ เด้อเด้อเด้อเช้าแล้วเช้าบาทเรา อันเงินบาทจะบาทท่านท่านนั่น แมวเป้ขายในเช้าแมวเจ้าเช้าหาเออเอาแบบน้องตลาดขายเช้าเวลาขายเช้า
ยืดสามสิบ
สามสิบ
ไป
จริงท่านแม่เป้ขายเช้า มันไม่เห็นเยอะเลยเนาะ
หายังอีก เออ มันแล้วจังเอา
ปีโป้ได้มาสองแก๊สปีโป้ ปีโป้
ไม่เอาแล้วราคาแล้ว
ตีราคาแล้วแล้ว อันยังจะอ้าย อ้ายยังคือยังน้ำปลา
สารวุ่นวุ่นวายพี่น้องเลย
เออ
โอ้
แดงอ้ายแล้วตีราคาแล้ว
เฮ้ยเราสอดทางเดียวเลย กินประจำ
อืม
มาเรื่องสอดทางเดียว
หอยใหญ่
เอาใหญ่อันใหญ่
หอยใหญ่มีกระโดดเลย หอยใหญ่เลย
กำลังคือไหลราคา
ไปใส่ล่า
สิบสองขวด
แม่มีคนเดียว
สิบสองขวดถึงขวด
เห็นบ่พี่น้องขนมนี่ก็จะมีแต่ของไทยพี่ พี่
โอ้ยน้อยเสียง
ของไทยหมดเลยพี่น้อง ของลาวก็สิมีคือกันพี่น้องนะโคกเบียร์ เคยลาวนี่แต่อันนี้ก็เป็นของไทยนะ
แม่ลูกโต๊ะเตะ
โค
จอแตกม่วงเวอร์
จนสุด
เออกินไหม สวยลี
นี่ตอนแรก
ตีมัน ตีมันจริงน่ะ น่ะ
แมนหมดเลยพี่น้องเอ้ยประมาณจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คลิปเดียว
ถือใจยังอันนี้ถือใจยังอันนี้ฮะ
ยกเห
หยอกกับป้า
ป่าจิตาจอเตะ มาน้ำตกเนาะ
โอ้โห
มาน้ำตกต้องทีเนาะ น้อยน้อย
ไม่ได้เข้าโรงเรียนบ่อี เลิกเลย
เอาเราสามารถส่งแม่ ยอมของนายได้
โอ้ยเอ้ยสิอู้ ชวนก้นขึ้น เออย่างมานี่
ย่างขนม
อย่าเขย่าเอาไว้โลด
ไปเบิ่งทางไหนที่
ไว้โลดไว้โลด
เอาไปเบิ่งลูกมันอุ้มมันนี่จะไปเบิ่งเบิ่งทางอันมาดูไหม
โอ้
อย่าให้เอ้ยอุ้มปีนะเอ้ยแนวแนว
เออเออ เออ เออ
จับเป็นสูงกันลูกจับเป็นสูง
เอ้ยว่าเริ่มปวดแขนแล้ว เอาไหมเอาไหม
ไปลงแคมกันบ่ เดี๋ยวเราไปลงแคมกัน
นี่นะมาว่าอันนั้นติดอะไร หา
เอาขึ้นบ่ เอาขึ้นนี่บ่อ่ะ
เออ
ว่าเดี๋ยวมันสิบเจ็ดนะ
เขาไปเรียนแต่ ไอ้อีบอลชื่อยังลูกมันสิแตกให้ข่าวเส้นนะลูก ให้ข่าวเส้นนี่ ไอ้อีก็อยากซอย
เก่งเก่งเก่ง
หัวขาดชายโคงเป็นยังไงเนาะ
ใช่
เรียงคอมันจะเรียงตั้งใจบ่ได้ได้ เอาว่าเดี๋ยวไปใส่กัน
ไปน้ำเกลือ
สุลมุนยังบ่แม่นสุลมุนเบียกลาเนี่ยคนมันลายเกิน
กูสิได้ไปเอา สิได้ลบผมไปเอาของ ดู
เอามา
เชียงไฮ้
เอามาเอามาเบียดเราเดี๋ยวมาเฮ้ยลบไปรักษาเลย
แล้วก็สิบบาทนะ
โอ้
แน่ใจ ไม่เอาตีไปหรอปะ
แกนนะคะว่าเท่าไรร้อย
แต่ช่วงมานาร้อยแปดสิบบาท
ของไทยนะ
อันนี้ก็แม่นหมดพี่น้องนี่
แก้วละเก้าสิบ
เต็มเลย
เก้าสิบ
แล้วแก้วละร้อยก็
ขนมบ่เห็นน่ะ
แก้วละเก้าสิบเลย
เออ
มา
แพงอะไร
แมน
จอนนี่ เหลือแต่จอนนี่
ไปอยู่น้ำเอื้อยอยู่พุ่นบ่ดิ อยู่น้ำเอื้อยบ่ เออ
เก้าบาท
ยังบ่ทันเต็มง่ายพี่น้องเอ้ย
ไปหามานี่บ่
ยังอีกหลายอย่างขนาดเลย เต็ม
เอาโทรบอกเขาไว้ เออของจะบุโขกมันไปเอา
แต่เธอแซวอย่างว่า
ก็ได้สารคามนะ
สี่ร้อยสิบ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ตอนนี้กำลังวุ่นวาย พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ตัวไหนได้ใช้
มองรู้ตัวลุ่มนะ
นั่นต้นเกตอะไร